ใจเองนะจ๊ะที่รักนะ มือสิบนิ้วรัตนาพรอ่อนไหวแฟนหญิงชัยมาชมด้วยใจว่างฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลเป็นหมอลำใด ลำได้ว่าผู้สอนบ่ได้มิตรอาจารย์ตำนาครินผู้เขียนก่อนลำสิงทางสอนห้องดอกใส่แขนสมมาตรแม่นี่เรียนโอ้ดอกทางศิลป์จังได้ลำหากินส่งเรียนจากห้องได้ ศิษย์ยังไหวคุณคุณคู่ผู้อยู่ทรง ศิษย์ยังไหวคุณคุณคู่ผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อไตสวยแยงเพื่อเห็นแจ้งเปิดทางวันที่มองเป็นภูมิทรัพย์ดังทองพ่อประคองครอบครัวได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนกับคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะขึ้นหิ้งบูชา อาชีพหมอลำจะขึ้นหิ้งบูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจคนสู้เอาคำลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยเอาแค่แรงใจของแฟนไม่เลือนลางขอเคียงข้างกำใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกำใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองลำวันใหญ่มาถึงถือทางหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนไฟว่าก่อนให้เงินทองดอกไม้ ไฟมาก่อนให้เงินทองดอกไม้ผู้คนนักใจได้เงินเหลือใจดอกอยู่เบอร์รวยสู่มือให้มีคนนับถือหลายทั้งเป็นหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธาการจงเจริญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชค หากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนยิงใจขอฝากไว้ไหนผมใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ไหนผมใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าบ่กินเผาดอกน้องมา เด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมลองหอยหนูยังคง กำใจแฟนบ่มีสิน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอาเต้นนี่ล่ะ ยาวไป ขอบคุณแดนเซอร์จากแดนอุ๋งอิงด้วยนะคะ เฮ้ ขอบคุณค่ะ โอ้ยเศร้าในดอกหัวโขกเลย
เอา
เนี่ย
บัดเต้นที่แรกคือจังส่งแมนแมน บัดสิ
จังใดมาเทื่อนี่แตกสาวบ่บัดนี้พ่อ
บัดสิไป
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะอีหลาน้องอิงเพชรบานแพงค่ะ แม่ เฮลาถามเนี่ยถั่ว
ถามเห็นหยัง
ลาไปงานมาวังหันนั่นวังแรกนั่นลาว่าลาสิมาลอยกระทงยังได้บ่มีหอดน้ำ พระเจ้าลอยกระทงอยู่ใส่
ลอยในใจ ลอยในใจ
ลอยในใจบ่แม่ โอ้ยลาก็ว่าลาเตรียมกระทงมาลอยอยู่ โอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไปลอยที่ปางกู่ก็แล้วกัน
อ๋อ
วันพรุ่งนี้เล่นที่เกาะกลาง
จ๋า เอียงก็พ่อ เอียงก็ หนูบ่ได้ยินจ้า
มืออื่นไปลอยกระทงอยู่เกาะกลาง
อ๋อ หนูหูแล้วอันที่มาหลายๆนี่บ่แม่นหยังได้พ่อ
มาอย่าง
มื้ออื่นมาที่
16 ครับ
16 เออ อีหยังก็แม่
วันนี้หนูไปไหนมา
จ๋า
วันนี้หนูไปไหนมา
ไปร้อยเอ็ดมาบ่พ่อ
ไปลอยเอ็ดไปงานเถ่าแก่หน่อยเด้
แมนค่ะ <laughs> อีหยังล่ะ
เอาก็ไปจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
เอาก็ไปร้อยเอ็ดแม่อันแปลกๆนี่คันว่าร้อยเอ็ดนี่คือหัว
จ้าบ่ได้วัน
ฮะ
เอาก็ไปร้อยเอ็ดกับมายาโสได้ลูก
แม่เบิ่งเอาเด้อแม่เด้อพอยุทธมีความลับอยู่ร้อยเอ็ดนี่
จ้า
มีแม่ครัวอีกคนหนึ่งบ่
ฮะ
มีแม่ครัวอยู่ทางพุนตีอยู่ร้อยเอ็ดนะ
บ่
เฮ้
ไปงานเพิ่งมานะจ๊ะมายามพี่ยามน้องอยู่นี่มาอดเมืองยโสธร
จ้า
มายามพี่ยามน้องทางดอนกลาง
อันทางนี้อยู่ติดร้อยเอ็ดแม่นบ่พ่อ
บ่เหลียติดยโสแล้วเนาะ
ติดยโสบ่
นอนหลับติจังหวะสั่น
เอายโสกับร้อยเอ็ดมันก็อยู่ใกล้กันบ่แม่ตี
เอ้า ก็ความหวยไงบ้างกับแมน
นั่นเห็นบ่แม่เพิ่นว่าอยู่ใกล้กัน โอ้ยสุดยอดแม่เดี๋ยวเขาคุยค่อยคุยกันหลังเวทีเด้อแม่เด้อ เออ
ลงไปอย่าลืมไปใจขาแดนนี่เด้อหัวหน้าหน่อยเด้อ
แม่
แดน6คนวันนี้
แต่หนูก็ยังหาเงินอยู่ว่าสันพ่อเอาเงินทางไหนล่ะไปหา
วันมือนี้ผู้ใดเป็นหัวหน้าผู้นั้นใจขาแรงเขาหมดเนี่ย
บ่แม่นเด้อล่ะเป็นลูกน้องเพิ่น
ทางนี้ให้ตุกไข่น้ำแน่พะนะนับมาเลยเดี๋ยวหัวหน้าหน่อยใจให้
เอาเดี๋ยวถามหนูก่อนว่าหนูสิจ่ายบ่
เอาละก็จะใจหัวหน้า
พ่อ
พอใจว่าใจอยู่หัวหน้า เออให้เบิดเลย
อาจารย์ไก่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ เดี๋ยวพาอีแม่ไปทางภาคใต้ก่อน